จอดมือเลย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด็กน้อยได้สิลงได้
ป่าเนาะ ฮู้เลยแต่ว่า
เบิ่งดีได้เบิ่งบักเต้ไหน
สถานีท่าฝรั่งเนาะมันจะแก่กันขมวนเนาะ มีก็อยากให้มาเที่ยวมาส้มเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะอ๋อเบิ่งนี่ มันมากินขนมเนาะ
ขนมเฮงหลาย
มึงมีตัวใหญ่เนาะปลาปากเนาะ เออ เพราะว่าเขาบ่ให้ข่วงเนาะมันเลยป่ามันจะหลายนะมันหูอีกกู บ่ได้เลี้ยงเด้อมันมาเองมันเด้อ
A few moments later.
กินกินเปียง
ก็ตักหู
อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งป่าเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะอ๋อเบิ่งนี่ มันมากินขนมเนาะ
ขนมเฮงหลาย
มึงมีตัวใหญ่เนาะปลาปากเนาะ เออ เพราะว่าเขาบ่ให้ข่วงเนาะมันเลยป่ามันจะหลายนะมันหูอีกกู บ่ได้เลี้ยงเด้อมันมาเองมันเด้อ งานครอบครัวเนาะมาบุญปีใหม่เนาะ เนาะอันนี้แม่เนาะอันนี้เนาะ นี่อ้ายเนาะปลาเบิ่งนี้ตัวใหญ่เลย เอาไปอยู่อยู่อยู่ มีไพ่เนาะ
มันว่าอันกิน เล่นนั่งดีๆแม่
มีสาวนี่ พาเบิ่งป่าเนาะ
จอดมือเลย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด็กน้อยได้สิลงได้
ป่าเนาะ ฮู้เลยแต่ว่า
เบิ่งดีได้เบิ่งบักเต้ไหน
สถานีท่าฝรั่งเนาะมันจะแก่กันขมวนเนาะ มีก็อยากให้มาเที่ยวมาส้มเนาะ บรรยากาศรวม
เอาผู้สาวไปใส่ละมาสั่งเหล้าสั่งเบียร์มาแล้วเหรอ
เอาเห็ดกินแต่เบียร์กระป๋อง
นี่ก็จะให้มาเที่ยวมาส้มเนาะท่าฝรั่งเนาะมันจะแก่กันขมวนเบิ่งป่าเนาะเบิ่งป่าเนาะป่าของฮู้เลยบ่ เนาะคนก็หลายนึงเนาะคนเนาะ อันนี้เป็นบ้านได้ฮูปหน่อยเนาะมักได้ฮูปมีสองบ่อนนะบ้านได้ฮูปเนาะ เฮาเฮาหยุดนิ่งจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะปลามันจะมา แต่ว่าเฮาไปซื้อหัวอาหารมามันกินเนาะมันเลยบ่ มันเลยบ่มาเนาะ สาวแล้วเบิ่งสาวแล้ว สาวลาวเนาะ เนาะปลาเนาะเห็นไหม หวังว่าจะเห็นเนาะ นี่ปลาเนาะ เนี่ยมาเฮาจะพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ พาไปเลาะเนาะ ไปไหมนั่น ไปไหน บรรยากาศนะมันจะเป็นขัวนะเรา เราลินนะมันจะมาส่งเครื่องส่งเนี่ย ฮะ โอ้โหละ สาระเนาะ เนาะมาพักผ่อนเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์อันนี้บุญปีใหม่เนาะคนก็หลายเนาะ ตูบหนึ่งก็ห้าสิบพันละตูบเนาะ เนาะ อันนี้ที่อยู่สปป.ลาวเนาะ ป่าเนาะโอ้บ่เห็นอยู่นี่ป่า ป่ามันไปหาคนเนาะเขาเจ้าเอา อาหารเกลือมาเนาะเนาะ ถ้าเบิ่งเนาะโอ้มีตัวใหญ่พี่น้องปลาธรรมชาติเด้อนี่เด้อ บ่ได้เป็นปลาเลี้ยงเด้อ เนาะ เนาะเบิ่งปลาเนาะ หวังว่าจะเห็น โอ้ปลาตัวใหญ่เนาะ เจ้าเกลือดีเนาะ สาลาวเนาะ เนาะทีมงานแล้วเนาะ
สู้มาหน้าเอาสิ
เดี๋ยวเราจะเบิ่งปลาเนาะมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้มันลีกแล้วพี่น้องบ่มีอันหัวอาหารเกลือมัน เนาะ ตัวใหญ่อยู่ นี่เนาะ
ลงไปนะทายมาทางนี้แน่ YouTube นะ
เนาะตัวใหญ่เนาะปลาที่โตโอ้ซ้ำซ้ำซ้ำปลาในเลยตัวนี้ เนาะทีมงานเรามาเที่ยวท่าฝรั่งเนาะ อ้อมัว
มาเด้อมาเด้อ มวนได้ ปลาหลาย
เนาะทีมงานเรามาหลายหนึ่งเนาะเต็มหัวตู้ เนี่ยเบิ่งป่าเนาะ ก็ฝากติดตามช่องให้ไปเด้อตักตะแกก ลอยลอย ลอยบุกไว้บุกมือเลยแม่แม่ เนาะ มันเทคเนาะเอ้ยมันแล้วเนาะ เดี๋ยวคนเริ่มไปละ อันนี้เป็นวิวบ้านไทยฮูปเนาะอันนี้เนาะ อ่ะขอจบการรีวิวไว้สำนี้เนาะถ้าติดตามช่องเขาเนาะไปจะมาเที่ยวมาเที่ยวเนาะสถานที่นี้เมืองตะแคกแข่งขมวนเนาะ โอเคเนาะ
เอาอีทีมเธอปลากินไหม
อ่ะจบการรีวิวท่าฝรั่งไว้สำนี้ เขาเรียกไปแล้วถ้าบ่มีขนมเกลือมันเนาะมันเลยหนีไปเนาะ เบิ่งเอาเนาะเบิ่งน้ำเอาเนาะ ใช่เกลือเราคนเดียวเนาะ ห้วยเนาะบ่อนคนบ่เอามันเนาะ
เต้ เต้ นิวมันบ่แม่นอัน
คาดมา
เอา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 ขึ้นมาบ่รู้ตัวนี้นะ
เอาหายได้
เอาจับมาเบิ่งซื่อๆจะจับได้บ่ล่ะ
เอาหายได้ เนาะ อ๋อยังจะ
จับลายที่จับบ่ได้
เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่กวนหม้อเห็นเล็ก
ทำของล่อโต๊ะยากว่านี้ก็มีเต็มอยู่นี่นะ
ดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อนั่งเด้อกอดไว้
อ่ากวนหม้อเห็นได้เลยเลยเหรอ
กอดไว้ทางก่อนกอดกอดไว้
อาหารลูก
เจ้าก็เอาเฮมาแล้ว
อย่าเชื่อแล้วปวดมันเนาะ
ทางก่อนก่อน
ลงมาลงมา
เลยเลยว่าถึงมองเลยแม่สิลงน่ะเบิ่งได้จับไม้ได้
เดี๋ยวเขามาให้ทางก่อนก่อน
เขาจะพามา เบิ่งท่าฝรั่งเนาะมีป่าเนาะแต่ได้ป่าแต่ไม่ได้ กำลังมาเนาะ
ไปปั้นกวนมัน
โอ้ตัวมันใหญ่ขนาดนี้เนาะ เบิ่งแท้เลยเนาะ
ก็เอามือป้อนแล้วมันสวบมือค่อย
ถ้าจะเกลือมันเนาะจะได้เกลือเขาเด็ก
คอยพูดเลย
เดี๋ยว ป่าผมไม่เอาเลยลูกอาบน้ำเนาะ
ไอ้น้อยเห็นไหมเลย
ถ้าจะตีลังกาให้เบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อ
มีน้ำก้อน
เบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม
เสือแขวน
ตัวนั้นตื้นบ่อยู่บ้านนอกบ้านบ้านอย่างบ้านนอกบ้านนอก
นายอบ้านนอก
บ้านนอกนายอแบบ บ้านบ้านบ้านคำเมกเลยแม่ไปได้บุรุษ
เออพาเบิ่งป่าแล้วก็
เอาหนึ่งพร มาเลย
เฮ้ยมันเฮ้ยมันเนาะ
กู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 
มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโดดมาเลย ต้นนี่
เอาได้แล้วบอลน้ำร้อนเนี่ย
นี่เนาะนี่ เฮ้ย เจ้าหน้าที่ใหญ่นี่
ใช่
เบิ่งเด้อนี่รถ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 
ลงบ่ลงบ่
ปลาที่โทษต้นรถ
เป็นหยัง
สบายดีเนาะเฮากันอยู่ที่ ท่าฝรั่งอะไรแค่เองม่วนเนาะเนาะ จะพามาเบิ่งป่าเนาะ เบิ่งป่าเนาะ มันไปไปแล้วเนาะครับโดดลงไหล อาจิตีละกาให้เบิ่งเนาะเบิ่งป่ากันยาก
เปียกเลยจ้ะ น่ะเปียกเลย
ใช่ของเวียงสูง
มา
เก็บข้าวเท่
เราปีโล
เอาเหือข้าวไป
ปลากับน้ำเออปลาแกงคนเลยอ่ะ
เฮ้ย เบิ่งเนาะเฮาสิจับป่าให้แน่เนาะ
ตอนนั้นคือ
เบิ่งเบิ่งตัวนึงเนาะ โอ้บ่ทันแล้วเนาะ บ่ได้จักตัว
วิวธรรมชาติกะ
แนะนำให้เอาเอามองมาใส่เนาะ
อันนี้อาจารย์คนมันลายฮะ
ไอ้เบิ่งเบิ่ง
โอ้แม่เตี้ย
ฮะโอ้กระสิทีมงานนะเนาะ เอาคุณแม่ใช่แล้วคุณแม่คุณแม่ คุณแม่คุณแม่
ลงน้ำลงน้
นี่คุณแม่คุณแม่ก็มานำเนาะ
เยอะกันนี่จ้ะ
มามาเด้อ ทีมงานทำมาท่าพลังเนาะ นี่เบิ่งปลาเบิ่งปลาเบิ่งปลาสังเกตปลาเดี๋ยวซูมไปเบิ่ง
ไปเทิงไป
อย่าฟ้าวกลับบ้านเอาเงินมาทอนก็น่ะ
เนาะ อันนี้เอาขึ้นเรือคายักเนาะ
ไปไปไปเลยย่างขึ้นมาเลย เอาเงินทอน
อ้าวจบการรีวิวเวอร์ชันนี้เนาะฝากติดตามช่องเฮาไปเด้อ ตักท่าแขก นี่ไม่มีขวบอย่างน้ำเด้อเด้อ เนาะขาครับเนาะพามาเบิ่ง อันนี้เป็นม่อนไทยฮูปเนาะเขาเจ้านิยมไทยฮูปเนาะ มีสาวเนาะ สถานที่อยู่เมืองท่าแขกเนาะ มาเที่ยวมาส้มมาเล่นได้เนาะ นะมากับอายเนาะ มารีวิวเบิ่งเนาะ อันนั้นเป็นเทคเนาะเนาะ คนออกจะลายน้อยนึงเนาะเพราะว่าบุญปีใหม่เนาะ เราจะเอามาลิ่นเนาะ มาถ่ายรูปมาเนาะ เนาะสาวเนาะ เราจะกลับเนาะเขามาลิ่นตั้งแต่แปดโมงแรกเนาะ เริ่มจะกลับแล้วเมื่อละ
แล้วได้รถนะนั่งรถจะถ่ายภาพแล้ว
นะรถนะพาเบิ่งเบิ่งรถ